เอา
มี ตัวมันใส่ครับเนาะตัวเด่นๆนี่ให้ครับเด้อเนาะเอาสิบเจ็ดก่อนเนาะสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้า
หกเก้า สี่เจ็ด
ห่วย ก็ว่าตัวเดียว
เขียนไว้ซื้อ เขียนลงไว้มันตัวเก้านะ
ไม่เขียนเห็นหยังเห็นว่าเอา
ว่ามันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขียนไว้อ่านให้เพิ่นฟังซื้อ
เขียนไม่รถมันหลาย
บ่บ่เอาหรอกสิบหกนั่น
เอาสิบเก้าตัวเดียว
สิบเก้าตัวเดียวอืม
เออนั่นพ่อ
อันสี่เจ็ดอยู่ในนี่เนี่ยมันก็มีแล้วอืม
อืมนี่แหละ
กับหกสามมันก็มีแล้ว
เมื่อนี้พ่อปีซ่าบ่แม่นมาให้ตัวเดียวมาเพิ่มตัวนี้เมื่อนี้
เพิ่มอยู่แต่ว่า
มันมันบ่มีหม่องสิลงทุนแล้วมันหลายเกินแล้วนี่
ตัวเก้าละบนเพิ่มเพิ่มตัวเดียวคือสิบเก้า
พ่อปีซ่า อ่า
สิบเก้าตัวเดียวเพิ่ม
กับเลขทูป
หกเก้ามันก็มีแล้วเห็นป่ะ
ศูนย์หกเก้า
หกเก้ามันก็มีแล้วเอาไว้ล่างกันเด้ มันบ่มีอะไรบ้านอยู่อันนี้บนนี่เนี่ย เอาล่างบัดนี่ล่าง ล่างเด่นเด่นชุดให้หางเดียวคือเก้าแปด
เก้าแปด
แมน
เป็นตัวกลับ
เก้าแปด
ได้ครับพี่น้องเพิ่นสับสนนะพ่อปีซ่า
เออล่างนี่เก้าแปดแล้วก็ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละครับเอา เก้าแปดเก้าเจ็ด สองตัวแล้วสามตัว เจ็ดเก้าเขาเนาะหกเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนี่ยเนี่ยนั่นสั่นเนี่ย ซ้ำมันไม่ได้เพิ่มที่หกเก้ามันมีอยู่แล้วเนี่ย อืมเพิ่มแต่สิบเก้าหันตัว เห็นบ่ โอ้ซีซีเนี่ยเนาะ ลืมตัว ซีซีเพิ่นเอาไว้ทั้ง เพิ่นเอาไว้ทั้งคุณนะว่าจะเอาไว้ทั้งบน ลืมนะหกเก้ามันอยู่ทั้งล่างหก
อ๋อ
บนกันนั่นละ
โอ้มัน
บ่ได้เปิดตัวนี้
หลายเกินจักสิพูดอะ
บ่ได้หลายเกินเด็กตัวเก่า เพิ่มสิเพิ่มตัวเดียว
เก้า จับให้ยายนี่
เรียกกัน
โอ้ย
ปวดหัวแล้วพ่อ
ตัวใดก็พ่อปรีชาเอาให้มันชัดๆ
พ่อปี
เอาคักๆเด้ออยู่ล่างเด้อเอาคักๆอยู่ล่างนี่จบแล้วเนาะ
ดูพี่น้องเพิ่นว่า
เก้าแปดเอาอยู่ล่างนี่ เก้าแปดแล้วก็ เจ็ดเก้าอืม แล้วก็ หกเก้า
เอา
ตัวที่ท้ายก็สงสัย
เออ
สงสัยเลย
บ่เอาบ่ตัว
คือคือห้าหกเท่านี้ล่ะ
ตัวสงสัยเพิ่นบ่เอาเด้เพิ่นว่าเอาตัวเน้นๆว่าซั่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มานี่
ฮะ เน้นอยู่แหละแต่ว่ามักละมักตัวนี้ละ
มักเป็นร้อยตัวมันก็พอล่าแล้วพ่อปีซ่าเอ้ย
ให้ตัวเดียวเมื่อเนี่ย
อืมตัวเดียวเอ้า ฟันทุ่ง
อัน บ่
หาหก
บ่เนี่ยชุดนั้นมันก็มีเบิดเนาะ ให้ตัวเดียวที่เข้าแปดแปดเก้าอยู่ล่าง
แปดเก้าล่าง
ล่าง
เออวงไปเลยตัวเดียว
เก้าแปดแปดเก้าพี่น้อง
ชุดนั้นก็ ซื้อเบิดแล้วแต่ว่า
อืม
ตัวเดียวคือเน้นอืม
เด่น
เด่นมันดอก
เก้าแปดแปดเก้า
เออ หกเก้าได้แล้วแล้วเนาะเขียนอะไร
ครับ ล่างชุดบนได้บานกว่า
ชุดบนกาย
ครับ
สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดตัวเดียว
อ่านี่ละมันคัก
อืม เออ
สุดยอดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดตัวเดียววนพี่น้อง
อืม
เออ นอกนั้นก็
นี่แหละมันจังเด่น
นอกนั้นก็ให้ไปแล้วชุดนั้น
สามตัวเลยพอ
สามตัวให้
มันหยังก็ยืน
ก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่แล้ว
ครับ
เปิดกล้องให้เราเรียนก่อน
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แมน
ตัวนี้บอกพ่อหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เน้นเน้นเน้นเออ อย่าได้ตัวร่องมันก็สี่สี่เจ็ดนี่แหละ
อ่าสี่สี่เจ็ด
ตัวเด่นหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม อืม สี่สี่เจ็ดกับสี่เจ็ดนี่แหละครับเอา นั่นแหละมิเท่านั้นล่ะ
ครับ
อืม
สามตัวตัวใดก็พ่อปรีชา
สามตัวกับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอออันที่สามก็ คือให้ตัวเก้าละเจ็ดหกสามตัวเก้า
อันติดสามก็มีบ่
มี เบิ้งไปยังใบเก้าอยู่หัน
สิบก่อนสิบก่อน
โอ้โอ้เอาเอาแต่ว่ามือนี่
จุดทุกวัน เมื่อนี้เน้นให้ตัวเดียว คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
อืม กับสี่สี่เจ็ดนี่แหละ
อันนี้
เป็นพิเศษได้สองตัวเนี่ย นักคักว่าเนาะ อืม
แบบนี้ตัวมันออกคือบ่ออกมาเนาะมื้อนี้
ตัวใดเอาหนอ
<laughs>
ตัวพ่อปรีชาว่ามันออกแหม เอามาบ่ ตัวใดก็ตัวนิ่นๆ
ตัวเด่นๆก็สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดอะ
โอ้
ครับมันคิดว่ามันเคยออกเนาะศูนย์สี่สี่มาที่เพิ่มให้อ่ะ
อืมเลยบ่เพิ่มบ่เพิ่ม
มือเนี่ย เพิ่มตัวเดียวบ่ศูนย์สี่สี่เพิ่มตัวเดียว
อืม เพิ่มตัวเดียว
เขียนนี้
อืม
ศูนย์สี่สี่
อืม
มันเบิ่นบอกว่า
มันเบิ้ลเออคันเบิ้ลมีตัวเดียววันหนีบ่ได้เลยตัวเนี้ย อืมซื้อบ่ซื้อก็แล้วไปแต่ว่าตัวเนี้ยคือ
คือว่าซื้อแล้วไป
คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยเน้น ว่ามักคักนั่น
อืม
ตัวนี้เลขวันศุกร์มันเคยออก
ครับ
เออศูนย์สี่สี่เนี่ยว่าเนาะ เป็นสั้น มัดแล้วล่ะมีเท่านั้นล่ะ
นี่ตอนนี้
อืม
เดี๋ยว
เมื่อใส่เมื่อพุ่งแล้ว
งานอันเก่าอันคือเก่าอันน่ะ
เออซุ่ม
ซุ่มเก่าก็ซื้อไว้แล้ว
มานี่เออซุ่มเก่ากับตั้งหากอันนี้ชุดไหม
จัดไปเบิดแล้วลอตเตอรี่เนี่ยหกหกเก้าก็ซื้อไว้แล้ว
เอา
นะ
แม่นบ่บานนี่
อืม
นั่น
นั่น นั่นแล้วแปดเก้ากับตัวเน้นเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าหกเก้า
อืม
เอาหมุนมาพ่อปรีชาบันให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัน
แต่ว่าหาหกพอลงก็ได้เนาะ
ครับ
เป็นเลขตัวสงสัยซื้อดอกหาหก
อืม
เนาะ
เอาสงสัยคนมาเอาดอก
มื้อนี้ บอกเพิ่นเลยเด้อบอกให้ไปลงทุนตัวใด เพราะใกล้มือมันแล้ว
ลงทุน ลงทุนเนี่ย
หันมาพอ
นี่ละให้ลงทุนตัวนี้ละ
เอาหมุนมาหมุน
ขันมันตองเพื่อซีซีตัวเดียว
ครับหมุนมา
เอา
เนาะ
อันตองคือตองซีซี
ครับ เพราะว่ามาคักกัน
ครับ
เมื่อนี้เลขก็มีเท่านี้แต่ว่าเน้นให้หางเดียว เลขสามตัวก็
มื้อนี้มีเท่านี้ติพ่อปรีชา
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด คำบอกหนึ่งเจ็ดหรอกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดคำบอกตัวนี้กับเบิ้ลเท่านั้นแหละ
ขันบ่ออกตัวนี้ออกตัวไม่บ่พ่อปรีชา
คำบอกตัวนี้เบิ้ลสี่สี่ได้
นิ่งเด้อ
ครับ
พี่น้องสิได้แคปหน้าจอ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
แล้วล่างกันมีเท่านั้นแหละครับล่างเน้นในหางเดียวเขา เก้า แปดแปดเก้า จะล่องกับเจ็ดเก้าเท่านี้แหละครับ เจ็ดเก้ากับเจ็ดเท่านี้
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเท่านั้นมันบ่ครับ
ครับครับ
บ่ไปไสอยู่สั่งมั่ง
อยู่สั่งมัน
ผูกไว้ปัน
หนึ่งเองได้ก็ขาดมา
ผูกไว้
มาเป็นฝูงไก่น้อยหนึ่งเนี่ย
ผูกไว้กับเพิ่นได้กับมามันบ่
แม่นหนึ่งอยู่บนเนี่ย
ครับ
อืม แต่เลขเพิ่นมันก็มาเข่าของผมหมดล่ะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเขาหลุดหมดเลยซุ่มเสี้ยนน่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ปรีชามักหางเดียว
อืม
อืม
อยากมาทางพี่แหละ
คือมัก สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนี่ละหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ละ
โอเคนะครับ ตัวได้มักตัวชอบพ่อพิซซ่า
มักซักเนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ละ
ครับ
ตัวที่สองกับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เท่านี้ละสี่เจ็ดนี่ละ
พ่อปรีชาขออนุญาตถามนะ
กันตองกันมีตัวเดียวฮะ
ขออนุญาตถามนะ
ครับ
หนึ่งนี่ เอาเสียบผูกไว้กับบ่อยู่ที่ครับ
บออยู่ขาดหน้า มาเป็นฝูงไก่
มาเป็นฝูงไก่หนึ่ง
คำนวณเบิ่งแล้วสามตัวนี่แข่งกันมาเลย ญาติกันมาลักร้อยก็อยู่ได้ลักสิบลักหน่วยอยู่ได้หมด
หนึ่งเนี่ย
แม่น
เอาโซล่ามไม่กับขาด
เป็นไปได้บ่พ่อมาหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งหนึ่งมีมากบ่
เป็นไปได้ที่กันมันเนาะ ฟังเถอะมาปลูกเสียกันมาเนี่ยมาสี่ตัวแต่ว่าเอาตัวหนึ่งออกแต่มันหลายคนเอา หนิ่งกันสู้หมองสู้สิอยู่หมองได้ซั่นน่ะว่า
ก็เลยให้มันอยู่หลักสิบ
มาอยู่หลักสิบ
กับหลักหน่วย
หลักหน่วย
ห่วยมันที่อยู่หลายหลักแต่น้อหนึ่งนี่เนาะ
หลักร้อยก็อยู่ได้
เอาเห็นแล้วเนาะ
มันก็ให้ตัวเด่นก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
อยากให้มัน
สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
อยากให้มันอยู่หลักเดียวไหมหนึ่งนี่อยู่ได้บ่พ่อปรีชา
อืม คันอยู่หลักเดียว คิดว่า บ่หลัก